สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมบ่าวสัน Luk Esan 1,000,000% มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงานสวนครับ กระจุกกระจิกนะครับ จากคลิปก่อนๆหน้านั้นนะครับ บ่าวสันได้เฮ็ดคลิปบอนไซนะครับ ออกมาหลายคลิปอยู่ จักว่าจักสิเอิ้นว่าบอนไซได้บ่บุ หรือว่าเป็นมะพร้าว มะพร้าวออกรากใส่ยอดงอกออกมาแล้วก็ลงกระถางหรือเปล่าก็บ่รู้ครับ เดี๋ยวจั่งใดติดตามชมขั้นตอนวิธีการนะครับเด้อ เห็นในกระคุบ่ครับ เห็นในถังบ่ครับ นั่นแหละครับ คือที่เป็นมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะครับ ที่บ่าวสันเลี้ยงราก แต่รากตัวนี้มันบ่งามปานใดครับ เป็นรากออกทรงหอยทากนะครับ รากเลื้อยไปตามกะลานะครับ เลื้อยไปตามกระโปะ ซึ่งมันบ่ยั่งลงข้างล่างนะครับผม เดี๋ยวจั่งใดมาติดตามกันต่อไปนะครับ ว่าวิธีการจั่งใดนะครับ กระถางผมเตรียมดินเตรียมหยังไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเบิ่งครับ เบิ่งลักษณะรากที่มันเดินนะครับ ดูรากที่ลักษณะรากที่มันเดินครับ ว่ามันจะเดินไปในทิศทางใดนะครับ ก่อนอื่นเราก็โกยเอาไอ้กาบมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวที่เอามาหุ้มไว้แล้วก็เลี้ยงไว้นะครับ เอาออก เดี๋ยวเผยรากข้างล่าง ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นจั่งใดครับ เดินไปแค่ไหนแล้ว หรือยังเหมือนเดิมก็ไม่รู้ 3 เดือน พอสิยกรากได้บ่ อ๋อ รากเขาแผ่ออกมานะครับ จะยกรากท่าไหนเนาะ บัดนี้เนาะ เลี้ยงในขุยมะพร้าว รากออกรากแขนงหลายๆครับ รากแขนงหลายๆครับ บ่เป็นผลดีปานใดรากแขนงน่ะ มันต้องเป็นรากหลักนะครับ แบบสามตัวนะครับ แบบสามตัวสี่ตัว รากหลัก เราจะดัดรากเขามาตรงไหนดีเนาะนี่เนาะ นะครับ จะดัดรากมาทางไหนดี จะดัดรากมาทางไหนดีเนาะนี่เนาะ เอาเศษเอาหยังออกนะครับ เอาลงกระถางท่าใดเนาะนี่เนาะ รากมันคือแตกออกมาแขนงมาที่นี่เนาะ มาแบบนี้เนาะ ดัดลงท่านี้บ่เนาะ เดี๋ยวยกสองรอบเอาครับ พักไว้ตรงนี้ก่อน ทางนี้ก็สิเปิดช่องนะครับ เปิดช่องให้รากมันเดินลงข้างล่าง เนี่ยครับ ถัง เปิดราก พี่น้องลองว่าจัดท่าใดดีครับ จัดท่านี้บ่ ดัดรากท่านี้บ่ นี่เราจะมาจัดทรงมันนะครับ ได้ทรงไหนเนาะบัดนี้เนาะ รากลอยมากเลยครับ เดี๋ยวสิเอาน้ำมาหดเบิ่งครับ มันสิไปลักษณะใดครับผม จะไปท่าไหนนะครับผม ตามครับ มะพร้าวต้นนี้นะครับ พลาดตั้งแต่ทีแรกแล้วครับ พลาดตั้งแต่ไม่ได้จัดทรงเขาตั้งแต่ทีแรกครับ โอ้ย ปล่อยแม่ก่อน ไม่ได้จัดทรงตั้งแต่ตอนเริ่มต้น ตอนที่จะเอาลงเลี้ยงรากนะครับ เสียหายอยู่ แต่คือสิได้ยกรากอีกเทื่อหนึ่งครับ ยกเทื่อนี้คือสิบ่แล้วดอก ตัดฮากซะก่อน ครับ ใช้ลูกส้มโอน้อยครับ ดันทรงไว้ ตรงนี้ครับ รากมันบ่ค่อยเดินครับ ผมชำไว้ในขุยมะพร้าว เดินแต่รากน้อยรากฝอยนะครับ ทีนี้จะดัดทรง จะอยู่ในกระถางอยู่ในท่านี้ไปประมาณสัก2 เดือน 3 เดือนครับ ที่ศึกษาจากผู้รู้พันมา พันบอกว่าเลี้ยงระบบรากให้ดีก่อนนะครับ ตัวนี้จะแก้ไขครับ เพราะว่าระบบรากไม่ดี เดิน รากเดินแบบเดินไม่สมบูรณ์ครับ มันไม่เหมือนตัวนี้ มันเดินออกมาเป็นตัวเล็กอย่างนี้ครับ <coughs> ก็คงต้องยกรากอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบหรือสองรอบพอละครับ จากนี้ไปก็จะไปหาผ้ามาคลุมกะลาคลุมรากไว้ครับ ดูทรง ซึ่งยกรากรากมันไม่สมบูรณ์เหมือนกับต้นที่แล้วครับ แต่ก็จะแก้ไขไปนะครับ เอาจนมันงามไปนะครับ เอาจนมันเป็นบอนไซตอนนี้มันเป็นมะพร้าว มะพร้าวรากงอกแล้วเอามาใส่กระถางซื่อๆครับ ยังไม่เป็นบอนไซครับ การกรีดการอะไรก็ยังมือสมัครเล่นอยู่นะครับ ยังไม่เป็นมืออาชีพ ผ้าชุบน้ำครับ ผ้าชุบน้ำเซฟกะลามาให้แตก เซฟรากครับ รากมันยังอ่อนแอมากเลยครับ แล้วคอยดูว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรไหม ต้นที่แล้วที่อยู่ในนะครับ ที่อยู่ในเรียกอะไร ถังพลาสติกครอบอยู่นะครับ ตรงนี้คือยอดหัก อุปสรรคก็คือน้องหมาครับ มาเล่นหยอกล้อกันเสร็จแล้วมันก็ทำให้ยอดหักครับ ตอนนี้ ยกรากเป็นอันเสร็จพิธีครับ คลุมผ้าไว้เรียบร้อย ครับ รอให้รากเดิน แล้วเราจะมา ติดตามการยกรากอีกรอบหนึ่งครับ ให้รากเขาสมบูรณ์ซะก่อน สำหรับคลิปนี้ บ่าวสันขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นำด้วยนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ